สวัสดีนะคะกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านนะคะ ป้านานะคะ ป้านามาเปิดร้านขายต้นไม้นะคะ และอุปกรณ์ในการปลูกต้นไม้นะคะ ที่พื้นที่ของอาคารจอดรถนะคะโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ การมาเปิดนี้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีต้นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนะคะ เป็นอันดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแคคตัสนะคะ แคคตัสสายพันธุ์ที่หลากหลายนะคะ ที่มีมาให้กับน้องๆรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ได้อยู่หอกันนะคะ อยู่หออยู่คอนโดอยู่บ้านเล็กๆนะคะ ได้นำไม้ต้นเล็กๆตะมุตะมินะคะ เอาไปดูแลกันต่อนะคะ รวมถึงมีปุ๋ยมีอุปกรณ์มีกระถางนะคะ ที่จำเป็นเท่านั้นนะคะ ที่สำหรับเอาไปนะคะ ก็จะมีบางท่านนะคะ เป็นคุณพี่คุณป้าน้าอานะคะ ที่มาซื้อแล้วไม่สะดวกในการเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็จะวานให้ป้าเปลี่ยนให้นะคะ ก็จะเปลี่ยนให้นะคะ ก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์ร้านค้าของตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ